สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ทำคลิปแม่มเลย
เออ
<laughs> จะทำคลิปแม่งเลย วันนี้นะคะ วันนี้นะ พวกเราสองคน SongTaoBowFiat ค่ะ จะ เดินทางกันไปทำบุญโรงพยาบาลสนาม ที่จังหวัดกำแพงเพชร นี่ก็ไลฟ์ด้วย นี่ อันนี้เงินร่วมทำบุญจากญาติญาติพี่ๆน้องๆนะคะ ด้วยความที่พวกเราอะติดโควิดมาเราเลยรู้ว่า เออ
สถานการณ์
สถานการณ์แล้วก็แบบอะไรข้างในมันเป็นยังไง แล้วก็เลยวันนี้ หลังจากออกออกกันมาแล้วก็จะไปทำบุญกัน
ส่วนที่โรงพยาบาลกำแพงเพชรก็บริจาคเป็นเงินดีกว่านะคะเดี๋ยวเอาเลขบัญชี
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวแปะเลขบัญชีไว้ให้ว่า
เออเดี๋ยวไป แปะแลกไว้เลขไว้
แลกไว้ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะ อะไรได้บ้าง ตอนนี้ ทั้งหลายๆคนที่ร่วมบริจาคกันมา น่ารักมากหลายๆคนน่ะเนาะ
อืมน้องน่ารัก
โอเคบาย เอามาด้วยหลายๆแพ็คเอามาสัก
สี่ห้าเนาะ ของนิยมแต่กูนิยมอ่ะ
คือการสั่งขนมตามความชอบใจ เพราะว่าตอนอยู่ในนั้นก็คือ อยากกินแล้วแบบ ไม่ได้กิน เนี่ยฟันโอเนี่ยฟันโอเนี่ยอ้าว นี่ชอบ ฉันน่ะชอบ โอวัลตินไมโลได้หมดเลย เพราะว่าเอาอย่างเรากินอ่ะ เขาก็จะแบบเขาชอบกินโอวัลติน แต่อยู่ในนู้นมันจะมีแต่กาแฟเว้ย
อืม
อืม มาม่าจะเป็นอะไรที่ตอนที่อยู่ที่นู้นอยาก อยากกินที่สุด ร้อนๆเนาะ ได้ของเยอะกันมาพอสมควร ก็เป็นพวกแบบของใช้จำเป็นก็พวกของใช้จำเป็นว่ะ มันก็ มันคือของที่เราอยากจะกินที่ตอนที่ที่นู่นก็เป็นพวกมาม่าอะไรเงี้ยค่ะ
ของกิน กาแฟ
กาแฟ
โอวัลติน
โอวัลตินใช่ ส่วนใหญ่เขากินกาแฟกันแต่ว่าแบบผู้หญิงอะมันจะโอวัลตินมากกว่าเนาะ
เด็กๆอืม
เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย ยาวเขียวอย่างเดียวสิโว้ย
รู้แล้วเว้ย
<laughs> ส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือสบู่ ในการใช้ในการอาบน้ำนะจ๊ะ สบู่แปรงสีฟันอะไรพวกเนี้ย
อืม
มันเป็นของใช้จำเป็นมากจริงๆนะ
เออ
เพราะกลิ่นตัวในนั้นเราแรงจริงๆ นี่ก็เป็นของทั้งหมดที่เราซื้อมาเป็นพวกแป้ง อะไรนะ แก้วกาแฟ
สบู
มาม่า
่
สบู่ต่างๆนะจ๊ะ เสร็จจากนี้เราก็ไปบริจาคเลยเนาะ โอเค แล้วของก็เต็มไปหมด ก่อนกลับได้นี่ด้วยนี่ ไอติมมะพร้าว
ก่อนจะกินทุกครั้ง ก่อนจะกินอาหารทุกครั้ง
เป็นไงคะ
ต้องมือให้สะอาดฉีดแอลกอฮอล์ไป
อ่ะแล้วก็ฉีดใส่ใส่เข้าของกิน
ไม่ได้ฉีดเข้าของกินไม่ได้
ดีใช่ไหม
ใช่แต่หน้าดิฉันไม่เกรงใจลิปสติกดิฉันที่ไม่ได้ทาเลยนะคะ
อุ้ยฉันทาแล้ว
หน้าสดมาก
ร้อนอ่ะ เป็นไม่ชื่นใจนะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะสถานที่ที่เราคุ้นเคยนะคะ โรงพยาบาลสนามที่ที่เราอยู่กันมาเป็น
เรา เรา
หลายวันทำการเลยทีเดียว
เราจะไม่มาอีกแล้ว
ไม่อยากมาแล้วแต่ที่มานี้ต้องมา
ต้องมาเอาของมาบริจาค
เอาของมาบริจาคจ้ะ ตอนที่อยู่นี้เนี่ยฉันบอกเลยว่าเข้าทางไหนอ่ะ เธอว่าเข้าทางไหน
ฉันกับฉันหูเพราะว่าฉันนั่งรถ
นั่งรถมาใช่ไหม
โรงพยาบาลมามันก็เห็นเห็นตังค์
แต่ไม่ฉันบอก ฉันด้วยความที่แบบฉันนั่งอยู่ข้างหลังรถโรงพยาบาลอะแล้วก็ คุยคุยด้วยเลยบอกว่ามาทางไหน
อ๋อ
มัน นั่นจริงๆนะนี่จะรับสิ่งของ
อืม เอาของมาบริจาคอะค่ะ ตรงนี้เลยไหมคะ ไม่เยอะค่ะไม่เยอะค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกมาม่าครับอะไรเงี้ย
ตรงนั้นเลยหนู
เพราะว่า
ตอนมาบอกเขาว่าไม่เยอะสุดท้าย ช่วยกันขน สวัสดีค่ะ ไป กลับบ้าน เรียบร้อยแล้วจ้าหลังจากร่วมทำบุญกันเรียบร้อยแล้ว
ปิดคลิป
สบายใจมาตื่นเต้นเนาะจริงนะ
นะ ตื่นเต้นอะ อ่ะ
ฉันจำได้เลยฉันชอบนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
ไม่ไม่นี่ตรงนี้แหละ
ตรงเนี้ยห้องน้ำอยู่ตรงเนี้ยแล้วมองลงมาจำได้ไหม
เออเออ แม่นแม่น มองลงมาแบบหมาง่อยอ่ะแบบมองแบบ
อ๋อ คือเป็นแหล่งเดียวที่สามารถเห็นทัศนียภาพอะเมื่อไหร่เราจะได้ออก
เมื่อไหร่ แล้วเมื่อไหร่ฉันจะกลับบ้านอ่ะเออ
เฮียเศร้าใช่ไหม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ก็
ก็การทำบุญครั้งนี้นะคะ ก็ผลบุญในครั้งนี้สาธุขอให้ครอบครัวนะคะของเรารวมถึงผู้ที่ร่วมกันบริจาคในครั้งนี้นะคะ ขอให้ครอบครัวของทุกท่านนะคะ
ค่ะ
อยู่ดีมีสุขเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ไม่เป็นโควิดนะคะ
ปราศจากโรคภัยเนาะ
แล้วก็ ปราศจากโรคภัยด้วยนะคะ
คนอย่าอ่าแล้วก็ขอให้ผู้รับชมทุกท่านนะคะ ปลอดภัยจากโรคโควิดละกันเนาะ
ปลอดภัยจากโรค อืม
เพราะว่าตอนนี้มันรุนแรงจริงๆ
ปลอดภัยจากโรคโควิดอืม
อยากให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
อืม โอเค ไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามรับชม บ๊ายบาย